สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Small Health Tips Podcast ที่จะนำเสนอเคล็ดลับสุขภาพเล็กๆ น้อยๆ แต่ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ครับ คุณเคยได้ยินคำว่าความดันโลหิตสูงไหมครับ หลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่ความจริงแล้วมันคือภัยเงียบที่กำลังคุกคามสุขภาพของเราทุกคน และที่น่ากลัวที่สุดคือ เราอาจเป็นมันโดยไม่รู้ตัวเลยครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปทำความเข้าใจเรื่องนี้แบบง่ายๆ เหมือนเรากำลังคุยกันครับ เราจะมาดูกันว่ามันคืออะไร ทำไมมันถึงอันตราย และเราจะมีวิธีป้องกันตัวเองจากมันได้อย่างไร ชีวิตของเราทุกคนมีระบบที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือระบบไหลเวียนโลหิตครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ หัวใจของเราก็เหมือนปั๊มน้ำที่มีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย ส่วนหลอดเลือดก็เหมือนท่อน้ำที่นำเลือดไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย แรงดันเลือดที่เราวัดกันก็คือ แรงดันที่เลือดออกแรงกระทำกับผนังหลอดเลือดนั่นเองครับ ในร่างกายที่แข็งแรง หลอดเลือดจะมีความยืดหยุ่นดี และมีขนาดที่เหมาะสมทำให้หัวใจสามารถสูบฉีดเลือดได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องออกแรงมากเกินไป แรงดันที่เกิดขึ้นจึงอยู่ในระดับที่ปกติ แต่เมื่อไรก็ตามที่มีปัจจัยบางอย่างเข้ามาในชีวิตของเรา ระบบนี้ก็จะเริ่มทำงานผิดปกติครับ กลไกแรกที่ทำให้แรงดันสูงขึ้นคือ ปริมาตรเลือดที่เพิ่มขึ้นครับ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังกินอาหารที่เค็มมากๆ เช่นอาหารแปรรูป หรือขนมขบเคี้ยว ร่างกายของคุณจะรับรู้ถึงปริมาณโซเดียมที่มากเกินไป และเพื่อเจือจางโซเดียม ร่างกายจึงสั่งให้ไตเก็บน้ำเอาไว้ในร่างกายให้มากขึ้น แทนที่จะขับออกทำให้ปริมาตรเลือดในระบบไหลเวียนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เปรียบเหมือนคุณเปิดน้ำใส่ท่อนน้ำที่ขนาดเท่าเดิม แต่เพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปเยอะกว่าปกติ มันจึงทำให้เกิดแรงดันในท่อที่สูงขึ้นนั่นเองครับ กลไกที่ สอง ซึ่งมักจะเกิดขึ้นควบคู่กันไป ก็คือหลอดเลือดที่ตีบแคบและแข็งตัวครับ ปกติแล้วหลอดเลือดเราจะมีความยืดหยุ่นสูง เหมือนท่อนน้ำที่ยังใหม่และนิ่ม แต่เมื่อเรามีพฤติกรรมบางอย่าง เช่น มีความเครียดเรื้อรัง การสูบบุหรี่ หรือกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพอย่างต่อเนื่อง เช่นอาหารที่มีน้ำตาลสูง หรือไขมันไม่ดี สิ่งเหล่านี้จะไปทำลายผนังด้านในของหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดเกิดการอักเสบและแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆ เปรียบเหมือนท่อนน้ำที่เก่าและมีตะกรันเกาะอยู่ภายใน ทำให้ทางเดินของน้ำแคบลง แล้วไม่ยืดหยุ่นเหมือนเดิมครับ เมื่อสองกลไกนี้ทำงานพร้อมกัน นั่นคือมีปริมาณเลือดที่มากขึ้น แต่กลับต้องไหลผ่านหลอดเลือดที่แคบลง และแข็งตัว ก็จะทำให้เกิดแรงดันที่สูงกว่าปกติอย่างต่อเนื่อง และนี่คือจุดเริ่มต้นของความดันโลหิตสูงครับ เมื่อแรงดันสูงๆนี้ยังคงอยู่ตลอดเวลา มันก็จะค่อยๆทำลายผนังหลอดเลือด และสร้างความเสียหายกับอวัยวะสำคัญต่างๆ ทั่วร่างกายอย่างเงียบๆ เช่นทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น ไตทำงานผิดปกติ และเพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง และโรคหัวใจตามมาในภายหลังครับ แต่ข่าวดีก็คือ เราสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหานี้ได้ โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมง่ายๆ ในชีวิตประจำวันครับ อย่างแรกเลยคือ การลดเค็มลงครับ พยายามลดปริมาณโซเดียมในอาหารลง อาจจะเริ่มจากปรุงอาหารเองให้ลดเค็มลงครับ หรือเลือกกินอาหารสำเร็จรูปให้น้อยลง ลองหันมาใช้สมุนไพรหรือเครื่องเทศอื่น ๆ แทนเกลือดูนะครับ อย่างที่ สอง คือการขยับร่างกายให้มากขึ้น การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ เช่น การเดินเร็ว ปั่นจักรยานหรือว่าว่ายน้ำ วันละ สามสิบ นาที สัปดาห์ละ สามถึงห้า วัน จะช่วยให้หัวใจของคุณแข็งแรงขึ้นอย่างมาก และยังช่วยให้หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นดีขึ้นด้วยครับ อย่างที่ สาม คือการจัดการความเครียด หาเวลาให้กับตัวเองเพื่อผ่อนคลายจากความเครียด อาจจะเป็นการนั่งสมาธิ ฟังเพลงเบาๆ หรือออกไปเดินเล่นในสวนปลอดสารนะครับ เพราะความเครียดคือตัวการสำคัญที่ทำให้หลอดเลือดหดตัวครับ และสุดท้ายครับ การกินอาหารที่ดีต่อใจ ลองเพิ่มอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง เช่นกล้วย ผักใบเขียวหรืออะโวคาโด และอาหารที่มีแมกนีเซียมสูง เช่นถั่วและเมล็ดฟักทอง ซึ่งจะช่วยให้ความดันโลหิตของคุณอยู่ในระดับที่เหมาะสม และการนอนหลับให้เพียงพอด้วยนะครับ สรุปแล้วนะครับ ความดันโลหิตสูงเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราทุกคนต้องใส่ใจ เพราะการปล่อยทิ้งไว้อาจนำไปสู่โรคร้ายแรงได้ แต่เราสามารถป้องกันและควบคุมมันได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมง่ายๆ ในชีวิตประจำวันครับ ดังนั้นอย่ารอให้มีอาการนะครับ ลองหันมาใส่ใจกับการลดเค็ม การออกกำลังกาย และการดูแลตัวเองให้มากขึ้นตั้งแต่วันนี้ครับ และอย่าลืมไปตรวจวัดความดันโลหิตอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน Small Health Tip ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ